สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการนะครับ OnCrack-Tv กับ Left for Crack 7 นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับคุณไมค์นะครับผมผู้ที่ดำเนินการรายการ Left for Crack มากับผมนะครับผมให้เสียงนะฮะให้เสียงหน่อยครับ
เออสวัสดีครับ เจ้าเก่านะครับ
อ่านะมีอะไรจะฝากบอกทุกคนดูบ้างไหมครับผม
อืมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่ก็เป็นมุกที่แบบอะไรวะ อาจจะไม่ค่อยหาแล้วนะครับ เพราะมุกมุกโอ้โหเราใช้ไปเยอะมากเลยครับ ใช่ไหมคุณเรียว
ใช่ไหมใช่เลยครับกว่าจะคิดได้แต่ละมุกนี่โมโหเลือกด่านเลือกอะไรมานะฮะกว่าจะได้แต่ละมุก
เวลาไปหลายชั่วโมงเลยครับกว่าจะผลิตออกมาเป็น Left four Crack ภาคเจ็ดที่ได้นะครับ
อ่านะฮะ ส่วนที่ใครอยากจะไป channel ของเขานะครับ S A S S A S A Team ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ บางคนก็หาว่าผมตัวปลอมนะครับ
เขาไม่ไปก๊อปคลิปมาครับเป็นคนในสังกัดนะฮะเรายืนยันนะฮะนอนยันด้วยนะครับผมอ่าแต่ก่อนจะไปนะครับ
ไป
แล้วนี่ใครอันนี้ใครมันนั่งอยู่นี่ครับเนี่ย
อ๋อ เมียที่ผมซ้ำมันเมื่อกี้นะครับทำไมล่ะครับ
<laughs> ไม่เบาเลยนะมึงเนี่ยตั้มโอ้ไปดูดีกว่าไปไป โอ้ยกลับมาจากป่าเสร็จแล้วเอออ้าวแล้วนี่อ้าวอีกสองคนไปไหนอะ
นู่นไงนอนอยู่นู่นไอ้เหี้ย
มึงนอนทำไมมึงไม่นอนในถุงผ้าวะไอ้สัส แต่ไอ้เหี้ยนี่มึงนอนเอา นอนเอาหัวซุกเลยโอ้โหอุ่นหัวจัดเลยนะ อ้าวแล้วไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยมานอนด้วยเนี่ยเฮ้ยนี่ใครวะ นี่ใครอะ
พ่อมึงอะ พ่อมึงอะ ลุงครับ วันนี้ผมจะมาลุงไปเที่ยวชมวิวบนเขานะครับ ตามมาเลยโอ้โหสวยมากเลย
อืม สุดยอดเลยที่นี่เขาบอกว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับเนี่ย
แบบ แบบแบบอะไรที่พวกอีโมเข้าไปถึงอะ
เออนะครับ สุดยอดเลยป่าเนี่ย
เอ๊ะ ไม่ทะเล สวยมากเลย
มีทะเลด้วยเหรอ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้วิวสวยว่ะ
นู่นไงข้างล่างไงลุง
วิวสวยว่ะเห็นป่ะ
เนี่ยแต่ดูไม่ค่อยชัดนะครับลุงต้องลงเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ
ต้องไปลึกเหรอ เฮีย
เอออนาถจริงๆลุงบอกให้ลงไปนิดเดียวลุงไม่ลงเข้าไปสุดเลยควาย โอ้ยปะท้อ เอ้ยมีใครอยู่มั้ง
อ้าวใครมาวะเนี่ย อ้าวว่าไงไปแล้วครับ
ปวดขี้ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
อ๋ออ๋อโอเคห้องน้ำเหรออันนี้เดินไปทางนี้
ลุง
นั่นแหละห้องน้ำอ่ะเข้าไปเลย
โอ้ย ปล่อย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเมื่อกี้มีผู้หญิงมึงมาขอเข้าห้องน้ำอ่ะชิบหายแล้วไม่ทันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไอ้สัสเอาไอ้
Hey, I ain't leaving you, but you better get up.
เฮ้ยเร็วเร็ว ช่วยเร็วช่วยเร็ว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 แทงมาแล้วไอ้สัสมีแทงมีแทงมีแทง
Thanks. What was I thinking coming down here?
ไปไหนวะอุ้ย ขึ้นแล้วแทงขึ้นแล้ว ปลาหินแรงเยอะจัด ปลาแรงจัดเนี่ยนะเมื่อกี้ปุ๊บปุ๊บ
ไปไปกระเด็นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยดิ
หายผ่าน
เอ้าเฮียอะไรวะเนี่ยไปดิไหวสัตว์
ไป
เฮีย
เออ
เออ
Ellis.
โอ้ โอ้ my god สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสนะครับมาดูนะครับทีมชาตินะครับ อะไรเบสบอลนะครับโอ้โหจากทีมอ่าจากทีมอะไรครับอเมริกาใช่ไหมฮะนะฮะเรามาเราจะมาดูเขาเล่นเบสบอลกันนะครับสุดยอดเลยนะฮะอ่าโชว์ครับ
Hunter.
เฮ้ย เฮ้ย โดนเลย
แอบ
โคตรโหดเลยนั่น นะครับมาดูการตีเบสบอลต่อเนื่องเลยครับกับทีมอเมริกานะครับผมเขาจะมาตีลูกกระสุนโหดนะครับเชิญเลยครับผม ตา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  โอ้
รออีกรูปไหมครับ
ไอีกลูกครับไอีกลูกครับเลยเลยฮะจัดเลยครับ รอบที่สามแล้วนะครับกับทีมเบสบอลอเมริกานะครับซึ่งไม้ของเขาสามารถตีทุกอย่างจริงครับไม่ว่าจะเป็น Hunter หรือ Charger ครับเขาก็สามารถตีได้หมดเลยนะครับซึ่งมารอบที่สามแล้วเขาสามารถตีคนคนนี้ได้หรือไม่ครับอ้าวดูเลยครับ
Tank, run! No, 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 don't run. Shoot!
เฮ้ย
Hey, that's not cool.
ปัดนี่
Seriously.
แกเลยเชิงว่ายิงผีไม่ใช่ยิงคนอีกควาย เหี้ย
เฮ้ย
Oh, what was that for?
สัตว์เอ้ย
Hey, that's not cool. Seriously.
ถ้ามึงยิงกูอีกทีนะไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะถ้ากูกูถ้ากูยิงมึงอีกทีมึงจะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
Come on. Ellis.
กูก็ตายไอ้เหี้ย
Ellis.
They're blowing this bridge to cover a retreat. If we want to go with them, we better hurry.
กูไม่รู้จะ พูดว่าอะไรสัส กูไม่รู้จะพูดว่าอะไร
นี่นะครับถังเฟเบอร์ทีแบบรุ่นใหม่นะครับ ทนทานมากกว่าเดิมนะครับมันปกตินะครับ เออเออแทนที่จะระเบิดนะครับเสือกไม่ระเบิด ดูครับเออตัวนี้เออนี่แฉลงแฉลงเหล็กนะครับ นี่โอ้โหพระเจ้า โค้งตายขนาดแฉลงเขาเหล็กฟันเหล็ก ไม่ไม่ยุบไม่เป็นที่อะไรนะ นี่ครับ ดูนี่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับคือเลื่อยที่สามารถตัดเหล็กให้ขาดได้ทุกชนิดนะครับ โอ้ย อ๋อ ไม่เป็นที่อะไรเลยนะครับ แล้วก็เราพิวตบนะครับ แทง
เฮ้ยเครื่องบิน ไอสัตว์แทง
แทง แทงมันอะ
โอ้ยโอ้ยมันไปใส่กูไอ้เหี้ย เอา สะดุด
ตัด
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ที่เวลามันเล่นนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวแทงมาแทงมาทำไงสัตว์
เร็วเว้ย เออแกล้งคนนี่หนุกดีว่ะ
สัตว์เลยถ้าเกิดแทงมาตายห่า
แทงไม่มาหรอกไอ้ควายโอ้ ปัญญาอ่อน
มาเหี้ยอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยแล้วก็บอก
เกลียนว่ะไอ้สัตว์
Hey, that's not cool. Seriously.
เฮียแกเดนลันเชอร์เขาไว้ยิงคนยิงผีไม่ใช่ยิงคนไอ้ควายเฮียแกเดนลันเชอร์เขาไว้ยิง
Damn.
ผีเฮียไม่ได้ยิงคนไอ้ควาย สัตว์เอ้ย โค้งตายไอ้สัตว์
Hey, that's not cool.
เฮียได้เกือบ
Seriously.
ดีนะ เอ้าแผ่นดินไหวเหรอ แผ่นดินไหวเหรอวะเนี่ย
เฮีย เอา กลับมารอบที่สามแล้วครับกับทีมอเมริกานะครับไม้เบสบอลของเขาสามารถตีได้ทุกอย่างเลยจริงนะครับไม่ว่าจะเป็น Hunter หรือ Charger นะครับซึ่งมารอบนี้นะครับเขาจะสามารถตีได้หรือไม่นะฮะมาเจอกับคนคนนี้กันเลยครับ เอาอีเหี้ย เอาเฮ้ยช่างเครื่องบินผมเป็นอะไรไม่รู้อะช่วยไปซ่อมมาหน่อยได้เปล่า
นี่ครับผมกำลังซ่อมอยู่นะครับ
แต่ที่ผมว่ามันมันไอตรงปีกตรงหางมันเสียครับไอตรงเนี้ยฮะ ช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหมครับ
ตรงใบพัดเคครับนี่ครับใบพัดหมุนได้แล้ว
ใบพัดยังปกติอยู่ครับอ่านะฮะ
ตรงหางครับ
แต่ตรงหางคือ <laughs> ช่าง ช่าง ไอ้เฮียเดี๋ยวเครื่องบินใครกูจะเป็นคนซ่าซ่อมมาเนี่ย โอ้เซ็งเลยไปดีกว่า อ้าวเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเห็นตอนจบป่ะเมื่อกี้
<laughs> มึงต้องก่อน
เฮ้ยเออตาย